ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแล
ทีนี้บรรจุภัณฑ์นะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้มาเลยนะคะซึ่งอันนี้นุกซื้อให้คุณแม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในเขาให้อะไรมามั่งนะคะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นคู่มือมาให้ อุ้ย control แอบเป็นภาษาจีนนะจริงๆอะนุกเห็นมันเป็นภาษา อังกฤษนะคะแต่ control ดันผิดหวังนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วใส่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเสียบปลั๊กนะคะกันด้านบนถ้านุกจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นแบบ นี่นะคะเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะมีสองข้าง อันนี้นุกซื้อให้คุณแม่นะ มันจะช่วยผู้สูงอายุได้นะคะกรณีที่แบบว่ามือเท้าบวมอะไรเงี้ยจะช่วยได้เยอะนะคะซึ่งแม่นุกก็70กว่าแล้วทีเนี้ยท่านไปผ่าตัดเต้านมมา ก็เลยทำให้นี่อันนี้เป็นสายอะแดปเตอร์ให้นะคะ ถ้าไม่ท่านไม่มีปัญหาในเรื่องนี้นะคะทีนี้วิธีใช้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีคู่มือให้นะคะแต่คู่มือเป็นภาษาอะไรอะเธอ
จีน
เป็นภาษาจีนเราดูแล้วนะจริงๆอ่ะโอ้โห AliExpress ดันเป็นภาษาจีนนะคะซึ่งจริงๆอ่ะมันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้กันเนาะคู่มือนะคะมันจะปรับเปลี่ยนได้ตามแขนเราเลยนะ อันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเกิดเราปวดเมื่อยตรงไหนเราก็ใช้ฟังก์ชันกันนะคะ มันจะมีทั้งหมด 2-3 ฟังก์ชันมีฟังก์ชันนวดร้อนประคบร้อนนะคะและฟังก์ชันนะคะเป็นลมอย่างเดียวนะคะ แรกนะคะจะเป็นปุ่มว่าลมนะคะก็คือนวดระบบลมนะคะซึ่งนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนนะคะที่นะคะผ่าตัดเต้านมมานะคะซึ่งทีนี้ฟังก์ชันข้างล่างนี่คือความแรงระดับ1หรือ2นะคะอันล่างนี้นะถ้าเกิดใส่มากก็คือแรงมากอะไหวไหมถ้าแรงมากก็ไม่ไหวใช่ไหม
มันรัดเจ็บ
มันละเจ็บนะคะซึ่งแต่ว่าอันที่2นี้ก็คือนะคะอันที่2คือยีสต์ก็คือประคบร้อนนั่นเองค่ะ เราจะใช้ฟังก์ชันไหนก็ได้นะคะ เอาละค่ะดูฟังก์ชันประคบร้อนกันนะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะบีบแล้วก็ปล่อยบีบแล้วก็ปล่อย
เป็นไง บีบแล้วก็ปล่อยนะคะเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรนะผ่าตัดเต้านมมานะคะซึ่งเราก็จะใช้ที่แขนเดี๋ยวจะใช้อันนี้เราใช้ที่ขาให้ดูนะคะ
เนี่ย บีบแล้วปล่อยบีบแล้วปล่อย
บีบแล้วปล่อยบีบแล้วปล่อยนะคะเรามาเล่นฟังก์ชันแรกกันนะคะ มันก็จะปล่อยนะ ครั้งหนึ่งไม่ควรทำเกิน15นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันที่2กันค่ะ สนุกไหมมันเป็นยังไง เหล่ามาดิ
มันก็บีบบีบแล้วมันก็ปล่อยบีบแล้วก็ปล่อย
บีบแล้วก็ปล่อยบีบแล้วก็ปล่อย เหมือนรัดใช่ไหม
เนี่ยทำงานก็บีบ
บีบ บีบได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อย
บีบพอตึง พอตึงแล้วมันก็ปล่อย
ปล่อยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่2คือฟังก์ชันประคบร้อนถ้าเพื่อนๆซื้อแนะนำในราคา
ฟังก์ชันที่สองไม่รู้อะไร
ประคบร้อน
นี่ฟังก์ชันสองนี้
ไม่ มันแรงกว่าเดิมไหมอะทู เราว่าความแรงนะอันเนี้ย
เดี๋ยวดูก่อน
อุ้ยอย่า นี่นะคะ
อ๋อฟังก์ชันที่สองมันจะนวดเค้น นวดไล่ลงไป
อ๋อเหรอ
นวดไล่
ซึ่งหม่าม้าต้องใช้อันนั้นไหม เอานะคะฟังก์ชันที่ 2คือนวดไล่นะคะแต่เป็นนวดระบบลมนะคะ
นี่นวดไล่ นวดไล่ไปเรื่อยๆนวดไล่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 
ไล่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 นะคะ แต่เป็นฟังก์ชันระดับลมนะอันแรกคือนวดแล้วปล่อยอันที่2นะคะก็คือนวดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
นี่
ซึ่งอันนี้นะคะ น่าจะดีกับแม่เรานะอันนี้ เอาละค่ะดูฟังก์ชันที่3กันค่ะ ฟังก์ชันที่3เป็นยังไงคะ
ยังไม่รู้ครับ
กำลังมาแล้ว เป็นไง
ฟังก์ชันที่สามรัดตึงเลย
โอ้ไม่ไหวมึง เนาะ หนักเกิน
รัดตึงแล้วปล่อย
รัดตึงแล้วปล่อยนะคะ
รัดตึงเป๊ะเลยอ่ะ
แนะนำฟังก์ชันที่2ดีกว่าเนาะ ในส่วนของฟังก์ชันลมนะคะเดี๋ยวเรามาดูประคบร้อนกันค่ะซึ่งประคบร้อนนะคะสามารถทำพร้อมกับลมได้นะคะ เรากดกันค่ะฟังก์ชันนี้คือความร้อนเราเลือกได้นะ อันนี้ก็คือกดปล่อยกดปล่อยนะคะแต่แนะนำนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุนุกอยากให้ใช้ฟังก์ชันที่2เนาะ มันนวดไล่ลงไปเรื่อยๆอันนี้ความร้อนมันขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม
มันไม่รู้ไม่รู้สึกเลย อ๋ออุ่นนิด
อุ่นนิดๆนะคะอันแรกอันที่2ก็อุ่นเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่แนะนำนะคะให้เพื่อนๆใช้ฟังก์ชันที่
ที่สามก็อุ่น
โอ้ร้อนไปเลยมึงเธอ
เออร้อน
ร้อนไปเลยแนะนำนะคะให้ใช้ฟังก์ชันที่2นะคะแล้วก็อย่างเงี้ยควบคู่กันไปนะคะส่วนอันสุดท้ายนะคะก็เหมือนเดิมกดปล่อยนะคะแล้วก็กดนวดลงไปนะคะ ซึ่งนะคะเราเป็นวัยรุ่นก็ใช้ได้วัยรุ่น40นะคะเพราะมันจะช่วยลดอาการบวมน้ำได้ดีนะคะรวมถึงนะคะคนที่ปวดเมื่อยมาจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยยืนเป็นเวลานานนะคะถ้าไม่อยากกายภาพตัวนี้ช่วยได้
อันนี้นะอันนี้ความแรง
ใช่ความแรงของอะไรนะ
ความแรงของการบีบ
ซึ่งนะคะพวกนี้มันจะดีมาก
ต่อย <laughs>
ๆนะคะ คือโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีอาการอย่างนี้ใครอยากกำลังหาให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะนุกแนะนำนะคะอีกอย่างหนึ่งบางครั้งเราไปทำงานเราจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลท่านนะคะซื้อของพวกนี้แหละค่ะแทนเรา
โอ <laughs>
อันนี้ก็ลองเล่นใหญ่เลยซื้อของพวกนี้แหละค่ะแทนเราเพราะว่ามันจะช่วยท่านได้นะคะช่วยนะคะกายภาพผู้สูงอายุได้เดี๋ยวเราจะมาทำที่แขนใช้ที่แขนกันต่อค่ะ จะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะซึ่งคุณแม่นุกเนี่ยท่านจะมีอาการนะคะในเรื่องของที่บอกนั่นแหละค่ะก็คือมีภาวะบวมนะคะหลังจากที่ผ่าตัดเต้านมค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ไปช่วยนะคะเหมือนกับว่านุกก็ไปบีบนวดแม่ทุกวันแหละพูดง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอีกข้าง
มันก็นวดนวดตึ๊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 ด
นวดตึ๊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 ด
ตึ๊ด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 ไล่ไปเรื่อย
จะช่วยได้นะคะแม้แต่ ในส่วนของมือก็ทำได้เดี๋ยวอย่างนึงนะคะมันจะช่วยได้ทั้งข้างบนข้างล่างการทำงานนะคะของลมนะคะควบคู่กับความร้อนนะคะนี่คือถุงลมนะคะที่คอยๆนะคะเป่าลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ตรงเท้ากันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เท้านะคะ <laughs> เท้านุกจะเล็กเนาะเพื่อนๆจะงง
หลับไหม
เท้าโตกว่านี้เนาะ เท้านุกเล็กมากอะเพื่อนๆจะตกใจ นี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ มันก็จะเริ่มบีบแล้วนะคะ โอ้ยเฮ้ย โอเคเลยนะเธอ โอ้แล้วก็ปล่อยนะคะนี่ฟังก์ชันที่1ใช่ไหมคะ
ฟังก์ชันที่สอง
ฟังก์ชันที่2นะคะ โอ้บีบแล้วก็ปล่อยนะคะเราสามารถประคบร้อนได้ด้วยนะคะแบบนี้ โอ้ เฮ้ย มันรู้สึกเหมือนโดนขาโดนยกขึ้นน่ะ โอ้ my god ลงแล้วลงแล้ว ยกยกโดนยกลงอย่างนี้นะคะมันก็จะเลื่อยนะคะ เอาละค่ะ ก็ลองไปหากันดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่สูงวัยก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ